ใครยังไม่ได้เปิดรับรายได้แบบคลิปวิดีโอบ้างยกมือขึ้น วันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปเปิดรับรายได้ที่เป็นของขวัญที่มีคนคอมเมนต์แล้วส่งของขวัญให้แบบนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและการรับรายได้ดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปฟังกันสำหรับคนที่จะเปิดรับรายได้ในรูปแบบของของขวัญก็คือปกติให้คนพิมพ์คอมเมนต์ใช่ไหมคะ ต่อจากคอมเมนต์เนี่ยมันจะมีกล่องของขวัญเล็กๆขึ้นอยู่แบบนี้ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เราสามารถรับรายได้เป็นของขวัญจากกล่องนี้ได้เลย คือคนชอบคลิปเรานะคะ ก็บอกว่าถ้าใครชอบก็ส่งของขวัญเข้ามาตรงคอมเมนต์ได้เลยแบบนี้ค่ะ เป็นการเปิดรับรายได้ผ่านทางของขวัญนั่นเองนะ ของขวัญเอามาทำอะไรก็เอามาแลกเป็นเงินได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีนะคะว่าจะต้องทำยังไงไปค่ะ มาดูกัน เมื่อเราเข้ามาที่ช่อง TikTok ของเราใช่ไหมคะ ขีดสามขีดด้านบนนะคะ ให้เรากดแล้วก็มาเลือกตรงคำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะมีคำว่าของขวัญสำหรับวิดีโอนะคะ พอกดเข้ามานะคะ เขาก็จะมีเกณฑ์บอกตามนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่งก็คือมีผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คนนะคะ ข้อสองก็คือวิดีโอต้องผ่านเกณฑ์ความปลอดภัย จึงจะมีสิทธิ์รับของขวัญก็คือไม่ได้ถูกละเมิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะ มีบัญชีที่มีการใช้งานมาอย่างน้อย สามสิบ วันนะคะ ก็คือเปิดมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บ แล้วมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น เลย แล้วจะเปิดรับรายได้เลยไม่ได้นะคะ ต้องใช้งานมานาน สามสิบ วันนะคะ สี่ ผ่านเกณฑ์ข้อกำหนดด้านอายุก็คือต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีนั่นเองถึงจะได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือบัญชีที่ไม่อนุญาตโดยรัฐบาลนักการเมืองและพรรคการเมือง จริงๆง่ายๆคือต้องเป็นบัญชีส่วนตัวค่ะ บัญชีธุรกิจไม่สามารถเปิดรับรายได้ข้อนี้ได้นะคะ แล้วเราก็กดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลย เปิดใช้งานของขวัญนั่นเองนะคะ
เมื่อเราเปิดรับของขวัญจากคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้คนสามารถส่งของขวัญ
เตือนผู้เล่น
ให้กับเจ้าแม่ทีทางคอมเมนต์ได้แล้วนะคะ ก็คือของคลิปทุกคลิปเลยนะ เพียงกดเข้ามาที่คอมเมนต์ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ทุกคนจะขอบคุณเจ้าแม่ทีเป็นคำพูดแบบนี้นะ ตอนนี้สามารถส่งเป็นของขวัญนะคะ โดยการกดที่กล่องของขวัญด้านหลังคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ยว่าอยากจะส่งอะไรให้นะคะ เช่นสมมติว่าจะส่งเป็น โอ เอ็ม จี นะ โอ เอ็ม จี my god เนี่ยนะคะ ก็กดส่งได้เลยค่ะ เจ้าแม่ทีก็จะได้รับสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นของขวัญนะ แทนคำขอบคุณที่เราอยากจะขอบคุณได้เลย
ไงคะ เปิดกันได้แล้วใช่ไหม ง่ายนิดเดียว คือถ้ามีครบ หนึ่งหมื่น แล้วกดเปิดตรงนี้ก็เสร็จเลยเรียบร้อย รอรับของขวัญได้เลย ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง หรือจะส่งเป็นของขวัญมาขอบคุณกันที่ตรงท้ายคอมเมนต์ตรงกล่องของขวัญก็ได้เช่นกันนะคะ